สโนไวท์และคนแคระทั้งเจ็ด เรื่องราวที่แสนคลาสสิกของค่ายวอลต์ดิสนีย์ ที่มีเนื้อเรื่องประมาณว่าแม่เลี้ยงใจร้ายที่ติดสวยและฉันต้องสวยที่สุดในปัตตภีพยายามที่จะฆ่าลูกเลี้ยงเพราะอิจฉาในความงามของนาง จึงสั่งให้นายพรานไปฆ่าสโนไวท์และนำหัวใจกลับมาเพื่อยืนยันว่าตายอีหลี แต่นายพรานเกิดความสงสารจึงปล่อยสโนไวท์ให้หนีเข้าป่าไป จนกระทั่งไปเจอกับคนแคระทั้งเจ็ด พอแม่เลี้ยงรู้ว่ายังไม่เดสมอเร่ก็จึงปลอมตัวเป็นหญิงแก่แล้วนำแอปเปิลอาบยาพิษไปให้สโนไวท์กิน สโนไวท์กินเข้าไปก็ตาย คนแคระกลับมาจึงทำโลงแก้วและจัดงานศพให้สโนไวท์แล้วก็มีเจ้าชายผ่านมาและพบสโนไวท์นอนอยู่ในโลงแก้ว ก็รู้สึกตกหลุมรัก จึงจุมพิตนาง แล้วนางก็ฟื้นขึ้นมา จากนั้นก็แต่งงานกับเจ้าชายและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ว้าว ช่างเป็นความเพ้อฝันที่ใครดูแล้วรู้สึก feel good มากๆเลยนะครับ กลายเป็นภาพจำเจ้าหญิงผมดำปากแดงผิวขาวราวหิมะมาตั้งแต่บัดนั้น แต่แล้วสโนไวท์ก็กลับมาอีกครั้งในรูปแบบ live action ที่กลับมาคราวนี้ได้ทำลายภาพจำในวัยเด็กอย่างไม่เหลือชิ้นดี จากเรื่องราวที่ชวนให้หลายคนจินตนาการว่าตัวเองเป็นเจ้าชาย เจ้าหญิงอยู่ในปราสาทใหญ่โต กลายเป็นหนูหินลาติโน สู้ฟัดดุดันไม่เกรงใจใคร ที่หน้าตาละม้ายคล้ายเมียชักกี้ มาในลุคเสื้อผ้าหน้าผมที่ไม่มีใครอยากทำตามพร้อมปรับเนื้อเรื่องจนไม่เหลือชิ้นดี เจ้าชายกลายเป็นโจร แม่มดสวยเด็ดแต่ไม่เผ็ดไม่แซ่บ เดินไปมาทำเสียงเข่าลั่นก๊อบแก๊บเล่นมายากลทั้งเรื่อง ที่ตอนจบไม่มีอะไร แค่พูดเตือนความจำทหารสามคนจนเปลี่ยนใจ ทำให้แม่มดงอนหนัก วิ่งขึ้นไปทุบกระจกบอกเจ้าโกหกข้านี่เนี่ยทุบทุบทุบ กระจกแตกแล้วแม่มดก็ตาย แต่ฉากสุดท้ายนางเอกก็ยังไม่สวย คนดูจบก็แบบวู้ฮู้นี่มันส้นอะไรนี่แฟนคลับตีอกชกม้ามกันรับไม่ได้ แต่คนที่ชอบบอกว่านี่แหละเรื่องราวที่สดใหม่ว่าซ่าน แต่ทั้งสองเวอร์ชั่นทั้งการ์ตูนและหนังไม่มีอะไรเลยที่ตรงกัน แล้วต้นฉบับนั้นมันเป็นอย่างไร วันนี้พี่เทพจะมาเล่าเรื่องราวต้นฉบับที่แสน dark แสนดิบและหดหู่ของเรื่องราวแบบ original กันครับ แต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เวอร์ชันที่พี่เทพจะเล่าต่อไปนี้เป็นเวอร์ชัน original ของพี่น้องตระกูลกลิมจากหนังสือ Grimm Fairy Tale ซึ่งพิมพ์ขึ้นมาครั้งแรกประมาณช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด หรือประมาณ สองร้อย กว่าปีมาแล้วล่ะครับ และเทพนิยายกลิมนี่แหละที่ถูกดิสนีย์ปรับใช้ขยำขยุ่มขยี้ออกมาเป็นเวอร์ชันที่เราหลายๆคนชอบกัน ซึ่งนิทานหลายๆเรื่องในเวอร์ชันเดิมที่พี่น้องกลิมแต่งเอาไว้นั้นจะมีเนื้อหาไม่เหมาะต่อเยาวชนเด็กและสตรีเลยครับ เพราะมีแต่ความรุนแรงโหดร้าย บางเรื่องก็มีความทารุณทางเพศ เพราะตอนแต่งนิทานพวกเขาไม่ได้มีจุดประสงค์จะให้เป็นนิทานสำหรับเด็กเหมือนอย่างที่ปัจจุบันนี้ ทางสำนักพิมพ์จึงให้เอาไปแต่งใหม่ ก่อนที่จะถูกดัดแปลงสะอาดสะอ้านและทอนเนื้อหาที่รุนแรงโหดร้ายลง จนกลายเป็นเนื้อเรื่องแบบที่เราได้รับรู้กันในทุกวันนี้ เอาจริง ถ้าเทียบกับนิทานพื้นบ้านของเราอย่างนางสิบสอง ปลาบู่ทอง ศรีธนญชัย ที่แต่ละเรื่องก็โหดร้ายไม่แพ้กันเลยนะครับ ควักตากินหลาน ผ่าท้องน้อง ต้มพี่สาว แต่ละเรื่องเนี่ยโหดเอาเรื่องเลยทีเดียว สโนไวท์เป็นนิทานพื้นบ้านที่มีแรงบันดาลใจมาจากเค้าโครงเรื่องจริงของรัสเซีย พูดถึงเด็กสาวรูปงาม ตาคม ผมดำ ปากแดง ที่มีผิวขาวราวหิมะตามแบบสาวรัสเซีย เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชินีองค์หนึ่งกำลังนั่งปักผ้าอยู่ที่ริมหน้าต่าง ที่ทำจากไม้มะเกลือดำสนิท ข้างนอกมีหิมะสีขาวกำลังตกโปรยปลายลงมา จนเป็นสีขาวโพลน ราชินีคงตาพร่า เพราะสีขาวมันแยงตายิบยิบ ทำให้เข็มตำไปที่นิ้วจนเลือดไหลออกมา แล้วเลือดนั้นก็หยดมาที่ขอบหน้าต่างที่มีหิมะปกคลุมอยู่ เลือดที่หยดลงไปบนหิมะ มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน นางจึงเกิดความคิดปรารถนาจะมีลูกสาวที่มีผิวขาวราวหิมะ มีผมสีดำเข้มดังไม้มะเกลือ และมีปากสีแดงสดราวกับเลือดที่หยดออกมา หลังจากนั้น ราชินีก็ได้ตั้งท้องขึ้นมาจริงๆ และก็ให้กำเนิดลูกสาวขึ้น ที่มีรูปร่างหน้าตาอย่างที่นางกล่าวสเปคเอาไว้ นางก็ได้ตั้งชื่อลูกนางว่า สโนไวท์ เจ้าหญิงที่ขาวดุจหิมะที่ไม่ใช่มากับโรคผิวเผือก แต่ราชินีก็อยู่ชื่นชมลูกสาวได้ไม่นาน ก็เป็นอันสิ้นพระชนม์ลง วันเวลาล่วงเลย เจ้าหญิงสโนไวท์ก็ได้เติบโตขึ้นและอาศัยอยู่กับพระราชบิดา จนกระทั่งวันหนึ่ง พระราชาได้มีพระราชินีองค์ใหม่มาเป็นแม่เลี้ยงให้กับสโนไวท์ ทำให้เธอกลายเป็นคนเก็บกด เนื่องจากแม่เลี้ยงใจร้าย แย่งความรักจากพ่อไปจนหมด และแทนที่เธอจะมีสิทธิ์ครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา เพราะเป็นถึงพระนางหน่อเจ้าหลวง แต่พระราชินีองค์ใหม่กลับมาปาดหน้าเค้กชิงตำแหน่งพระมหาเทวีเจ้าไป บัลลังก์ต่างทองที่ใฝ่ฝัน ตำแหน่งยิ่งใหญ่ทั้งหมดถูกปัดตุบสลายหายไป แถมตัวเองก็กลายมาเป็นอีข้าไทยคนรับใช้ในวังซะอีก โดยความที่ราชินีเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตางดงามมาก และหลงไหลในความสวยของตัวเองเป็นที่สุด พระนางจะมีกระจกวิเศษอยู่บ้านหนึ่ง บ่อยครั้งที่พระนางชอบตั้งคำถามกับกระจกวิเศษว่า อันนี้ต้องตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่าเป็นประโยคที่คลาสสิกมาก นกแต่แต่บินข้ามใบไผ่ ผู้ใดชื่อสโนไวท์ผู้นั้นสกปรก <laughs> ไม่ใช่สิ ฟังดีๆนะครับ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี และกระจกวิเศษก็จะตอบกลับมาว่า พระนางนี่แหละ พระราชินีของข้า ท่านคือผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีนี้ และพระราชินีก็จะอารมณ์ดีเพราะความสวยมั่นใจยั่งยืนหนึ่ง และเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนเจ้าหญิงสโนไวท์อายุได้เจ็ดขวบ พระราชินีก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมในทุกวัน และก็ยังวนเวียนเช็คเรตติ้งของตัวเองด้วยการถามกระจกวิเศษด้วยคำถามเดิมๆว่า นกแต่แต่ ไม่ใช่ครับ กระจกวิเศษจึงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี แต่ครั้งนี้กระจกวิเศษดันตอบไม่ตรงคำถาม กลับตอบว่า พระราชินีของข้า ใบหน้าของท่านยังคงงดงามเหมือนเดิม แต่ท่านไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีซะแล้ว เพราะสโนไวท์ที่กำลังเติบโตขึ้นมานั้น มีใบหน้าที่งดงามเกินกว่าท่านแล้วอีแก่ เมื่อพระราชินีได้ยินแบบนั้นจึงโกรธมาก ได้เริ่มเกลียดสโนไวท์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วันคืนเลื่อนผ่าน แต่ราชินีไม่ยอมปล่อยผ่านครับ เอาแต่หมกมุ่น และคิดว่าสโนไวท์สวยกว่าตน นางจะต้องโตมาสวยยืนหนึ่งกว่าตนแน่นอน ในที่สุด ราชินีก็ทนไม่ไหวกับการที่สโนไวท์จะสวยกว่า นางจึงคิดจะกำจัดสโนไวท์เสีย จึงได้จ้างนายพรานคนหนึ่งให้ไปฆ่าสโนไวท์และควักหัวใจของสโนไวท์ออกมาเอาออกมาพิสูจน์ เพื่อยืนยันว่าสโนไวท์ได้ตายไปแล้วจริงๆ นายพรานรับคำสั่งจากราชินี แล้วก็เดินตรงไปที่สโนไวท์ซึ่งกำลังนั่งเล่นอยู่ โดยที่ไม่รู้ว่ากำลังจะงานเข้า เมื่อสโนไวท์เงยหน้าขึ้นมาเห็นนายพรานที่ทำท่าจะเอาชีวิต จึงอ้อนวอนขอร้อง ด้วยความที่นางยังเป็นดารุณีแรกรุ่นที่ลืมตามาดูโลกได้เพียงเจ็ดปี และยังมีหน้าตาอันน่ารักนายพรานจึงฆ่าไม่ลง และบอกให้สโนไวท์หนีไปและอย่ากลับมาอีก ซึ่งในตอนนี้บางเล่มบอกว่าสโนไวท์รอดมาได้เพราะนายพรานสงสารบวกกับความสวยของนาง นายพรานจึงมีข้อเสนอให้สโนไวท์เลือกสองทาง คือ สโนไวท์ ข้ามีทางเลือกให้เจ้าสองทาง เจ้าจะเลือกเหล็กหรือเลือกเอ็น ซึ่งแน่นอนว่าสโนไวท์เลือกเอ็นครับ สโนไวท์จึงรอดตาย โดยที่สโนไวท์ต้องสัญญาว่าจะหนีเข้าป่าไปและไม่กลับออกมาในเมืองอีก มีความ dark ขึ้นมาหรือยังครับ สโนไวท์ใช้ตัวเองเข้าแลกเพื่อให้รอดชีวิตจากนายพราน เมื่อสโนไวท์หนีเข้าไปในป่า นายพรานจึงเดินกลับมาเรื่อยๆ จนกระทั่งนึกออกว่าลืม secret ingredient ที่ราชินีสั่ง บังเอิญหมูป่าชะตาขาดวิ่งเข้ามาพอดี นายพรานจึงฆ่าหมูป่าซะ แล้วก็จกเอาหัวใจหมูป่าออกมา เพื่อจะเอาไปหลอกราชินี เมื่อราชินีได้ mystery box มา ก็รีบเปิดดูเห็นหัวใจของหมูป่า ก็เข้าใจว่าเป็นหัวใจของสโนไวท์จึงรู้สึกสะใจมาก แล้วก็เอาหัวใจไปหมักเกลือ ปรุงเป็นอาหารแบบ fine dining แล้วก็กินเข้าไปจนหมด กลับมาที่สโนไวท์วิ่งหนีเข้าป่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดแรง ก่อนลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะหมดไปนั้น สโนไวท์ก็เหลือบไปเห็นกระท่อมหลังเล็กๆ อยู่กลางป่าหลังหนึ่ง นางจึงเข้าไปในกระท่อมนั้นโดยไร้มารยาท แต่เมื่อเข้าไปแล้วนางก็พบกับจานชามช้อนส้อมขนาดเล็กเต็มไปหมด มีอาหารวางอยู่บนโต๊ะเจ็ดชุด ด้วยความหิวมาก สโนไวท์จึงจัดการกินอาหารบนโต๊ะจนหมด หลังจากนั้นก็เดินสำรวจในบ้านต่อจนมาเจอห้องนอนที่มีเตียงเล็กๆทั้งหมดเจ็ดเตียง นางจึงทดลองนอนบนเตียงนั้นเตียงนี้ แต่ก็ไม่พอดีและไม่ถูกใจนางสักที จนกระทั่งมาเจอกับเตียงเตียงหนึ่ง ซึ่งพอดีกับนาง นางจึงเผลอหลับไป แตกต่างจากเวอร์ชั่นการ์ตูนไหมล่ะครับ อันนั้นสดใสร่าเริง เข้ามาในบ้านเขาเจอของรกรุงรัง ก็เลยเรียกสรรพสัตว์มาร้องเพลงกัน จงผิวปากทำงาน แต่เวอร์ชั่นนี้บุกเข้ามาเลย กินของเขาเสร็จสรรพปุ๊บขึ้นไปนอนบนเตียงต่อเลยยังกับโรงแรมห้าดาว เวลาผ่านไปไม่นาน เจ้าบ้านก็กลับมา ในเวอร์ชั่นกลิมนี้บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพวกพ่อค้าคาราวานชาวจีน ซึ่งพวกนี้จะตัวเตี้ยตัวเล็ก ไม่เหมือนกับคนรัสเซียที่สูงใหญ่ ที่มีอาชีพขุดแร่ในเหมือง เมื่อกลับมาถึงบ้านด้วยสัญชาตญาณของเจ้าของบ้าน ก็รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ ทั้งอาหารที่โดนกินจนเกลี้ยง ข้าวของไม่อยู่ที่เดิม จนขึ้นมาถึงห้องนอนก็พบว่ามีเด็กหญิงหน้าตาสวยมากๆนอนอยู่ เหล่าคนแคระเห็นจึงรู้สึกเอ็นดูและอยากให้ดูเอ็น และปล่อยให้เธอหลับต่อไป และเมื่อถึงเวลาเช้า สโนไวท์ก็ตื่นขึ้นมา เหล่าคนแคระจึงถามสโนไวท์ว่า เจ้าเป็นไผแล้วมาจากไสอ่ะ แล้วเป็นหยังจึงมานอนอยู่มองนี่ สโนไวท์จึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง คนแคระรู้สึกสงสารอย่างมาก จึงยอมให้สโนไวท์อาศัยอยู่ด้วย เนี่ยลองไม่สวยดูสิครับ จะให้อยู่ด้วยหรือเปล่า แต่มีข้อแม้ว่าในทุกๆวันเหล่าคนแคระจะต้องออกไปทำงานที่เหมือง สโนไวท์จะต้องช่วยทำกับข้าว กวาดบ้าน ทำความสะอาดให้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน สโนไวท์ก็ตกลงเพราะงานเหล่านี้เป็น skill ที่นางทำอยู่ตั้งแต่พ่อตายแล้ว จึงถือเป็นผู้ชำนาญการบ้านงานเรือน จึงอาศัยอยู่กับคนแคระต่อมาเรื่อยๆ ดูไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งในตอนนี้ในนิทานกลิมบางเล่มบอกว่า สโนไวท์อาจจะโดนข่มขืนจากชาวจีนพวกนี้ แต่เพราะความสมัครใจและความหวาดกลัว ก็เลยต้องเอาตัวเข้าแลกเพื่อเอาตัวรอด เพราะมีประสบการณ์จากพรานป่ามาแล้ว คนแคระทั้งเจ็ดอยู่ด้วยกันก็ผูกพัน กลัวว่าพวกตนไม่อยู่ ราชินีใจร้ายจะตามมาฆ่าสโนไวท์จึงได้สั่งสโนไวท์ว่า ถ้ามีคนแปลกหน้ามา อย่าเปิดประตูให้เขามาเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นราชินีก็ได้ สโนไวท์รับปาก เหล่าคนแคระจึงออกไปทำงานตามปกติ ด้านราชินีเมื่อหลงคิดว่าจัดการกับสโนไวท์ได้แล้ว จึงกลับไปเช็คเรตติ้งตัวเองกับกระจกวิเศษอีกครั้ง เพราะอยากได้ยินคำชมที่ว่าตนนั้นสวยที่สุดจากกระจกวิเศษ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี ปรากฏว่ากระจกวิเศษตอบกลับมาว่า ราชินีของข้า ท่านยังคงงดงามเหมือนเดิม แต่ท่านไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภี คนที่งดงามที่สุดในปัตตภีก็คือสโนไวท์ที่อาศัยอยู่กับคนแคระในกระท่อมเล็กๆกลางป่า บอกไม่บอกเปล่า ปักหมุดให้เรียบร้อย ราชินีได้ยินแบบนั้นก็โกรธมาก และคิดจะลงมือฆ่าสโนไวท์ด้วยตัวเอง ว่าแล้วราชินีก็ปลอมตัวเป็นชาวบ้านธรรมดา พร้อมกับหยิบของใส่ตะกร้ามามากมาย และออกเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อตามหาสโนไวท์จนกระทั่งถึงบ้านของคนแคระตามที่กระจกวิเศษปักหมุดไว้ ราชินีจึงเดินสังเกตการไปมา จนได้รู้ว่าสโนไวท์อยู่บ้านเพียงคนเดียว ราชินีจึงตะโกนเข้าไปว่า มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ฉันมีของเก่ามาขายจ้า สโนไวท์ด้วยความเป็นนักช็อปมือหนึ่งก็รู้สึกสนใจขึ้นมาจึงเปิดประตูออกมาแล้วถามว่า มีอะไรขายบ้างจ๊ะ ราชินีจึงเริ่ม present กล่องจุ่ม อันนี้เหมาะกับเจ้ามาก เป็นผ้าลายลาบูบูสวยๆ เจ้ายื่นหน้าออกมาสิ ข้าจะวัดตัวให้ สโนไวท์ด้วยความที่ชอบลาบูบูเป็นพิเศษ ก็จึงออกไปหาราชินี ราชินีก็ไม่รอรีเอาผ้าพันไปที่ตัวสโนไวท์แทนที่จะวัดตัวให้ แต่ราชินีก็พันผ้าจนแน่นแล้วดึงไว้ จนสโนไวท์ขาดอากาศหายใจและล้มลงไปที่พื้น ราชินีก็มองสโนไวท์และคิดว่าตายแล้วแน่นอน ราชินีจึงรีบเดินทางกลับเพื่อที่จะได้ไปเช็คเรตติ้ง ทางด้านคนแคระทั้งเจ็ดเมื่อถึงเวลาเลิกงานก็เดินทางกลับบ้าน เมื่อถึงบ้านก็เจอกับสโนไวท์ที่อยู่ในม้วนผ้าและนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น พวกคนแคระจึงช่วยกันลงมือใช้กรรไกรตัดเอาม้วนผ้าออก เพื่อให้สโนไวท์มีอากาศหายใจ และสโนไวท์จึงฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง คนแคระจึงช่วยกันดุสโนไวท์ว่า กูบอกมึงแล้วแม่นบ่สาวว่าอย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามา เฮ้ออีปึก แล้วก็ทราบทันทีว่าคนที่มาทำกับสโนไวท์แบบนี้ต้องเป็นราชินีแน่ๆ สโนไวท์โดนต่อว่าจึงรับปากอีกครั้งว่าจะไม่เปิดประตูให้คนแปลกหน้าอีกแล้ว เมื่อราชินีกลับไปถึงปราสาทของตน ก็รีบกลับไปถามกระจกวิเศษทันที กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี กระจกวิเศษก็ตอบว่า โถราชินีของข้า ท่านก็ยังสวยเหมือนเดิม แต่สโนไวท์ที่ยังมีชีวิตอยู่ และอาศัยอยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดตั้งหากที่สวยที่สุดในปัตตภี อ้าว ตายไม่สนิทเลยอีขาวโอโม ราชินีจึงวางแผนฆ่าสโนไวท์อีกครั้ง คราวนี้ราชินีนำหวีไปชุบยาพิษ เป็นหวีที่มีลวดลายงดงาม วันรุ่งขึ้น ราชินีก็เดินทางไปที่บ้านคนแคระอีกครั้ง พอไปถึงก็พบว่าสโนไวท์อยู่บ้านคนเดียวเช่นเคย ราชินีจึงตะโกนเข้าไปว่า สวัสดีจ้า มีหวีมาขายจ้า สโนไวท์เผยอหน้าออกมาแบบสะระแหน่ อยากได้เหมือนเดิม แต่ก็ยังมีความยับยั้งชั่งใจอยู่ ด้วยความซื่อจึงตะโกนกลับออกไปว่า ก็น่าสนใจดีนะคะ แต่คนแคระสั่งไว้ว่าห้ามเปิดประตูให้กับคนแปลกหน้า บอก detail หมดไส้หมดพุงขนาดนี้ ฝั่งราชินีก็ไม่ยอมเลิกรา เตรียมงัดกลเม็ดเด็ดแจกโค้ดเจ็ดเดือนเจ็ดให้สโนไวท์และตอบกลับไปว่า ไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้จ้ะ เดี๋ยวยื่นให้ดู ลองดูหวีอันนี้ก่อนสิจ๊ะ ผมของเจ้าจะดูเป็นสังกะตังอุยุอัญญะแบบนั้น ถ้าได้ลองใช้หวีอันนี้ไปสางดู ผมของเจ้าก็จะดูสลัดสลวยเงาวับราวกับเส้นไหมเคลือบเคราตินเลยจ้ะ แล้วสโนไวท์ก็ตกเป็นทาสการตลาดของแม่มดเพราะโค้ดส่วนลดเจ็ดเดือนเจ็ด จากนั้นแม่มดก็ยิง ad ต่อรัวๆ ลอง test ดูก่อนไหมจ๊ะ ไม่ต้องออกมาจากบ้านก็ได้ แค่ยื่นหัวของเจ้าออกมาก็พอ เดี๋ยวข้าจะลองสางให้ เมื่อสโนไวท์ยื่นหัวออกไป ราชินีก็ใช้หวีอาบยาพิษหวีไปที่ผมของสโนไวท์จึงทำให้ยาพิษที่เคลือบอยู่กับหวีติดอยู่ที่ผมของสโนไวท์และนางก็หมดสติไปอีกรอบ ราชินีเห็นสโนไวท์ล้มลงจึงดีใจและรีบกลับไปยังปราสาทของตนเอง ฝั่งสโนไวท์นอนโคม่าอยู่สองวันจนกระทั่งคนแคระทั้งเจ็ดกลับบ้านมาเห็นสโนไวท์นอนสลบอยู่ก็อุทานออกมาในใจ บ่แม่นอีปึกนี่มันเปิดพักกระตุยคนแปลกหน้าอีกแล้วบ่นอ จากนั้นก็สำรวจร่างกายของสโนไวท์ก็พบหวีปักอยู่บนหัวของสโนไวท์อย่างผิดสังเกต คนแคระจึงดึงหวีออกจากหัวของสโนไวท์และสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้นมา คนแคระก็กำชับอีกรอบว่าอย่าให้มีรอบที่สามเด้ออีปึกจำไว้นะอย่าเปิดพักกระตุยคนแปลกหน้าเด็ดขาด สโนไวท์ก็รับคำสั่งแบบอ้อยส้อยอ้อยอิง ส่วนราชินีก็รีบกลับไปที่ปราสาทและถามคำถามเดิมกับกระจกวิเศษอีกครั้ง กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีและแทนที่กระจกวิเศษจะตอบว่าเป็นราชินีแต่ดันตอบกลับมาว่าโธ่ราชินีของข้าท่านก็ยังสวยเหมือนเดิมแต่สโนไวท์ที่ยังมีชีวิตอยู่และอาศัยอยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดเป็นผู้ที่สวยที่สุดในปัตตภีราชินีก็โกรธมากๆและกรีดร้องอีกครั้งแต่ครั้งนี้นางได้ปฏิญาณกับตนเองไว้ว่าจะฆ่าสโนไวท์ให้สำเร็จให้ได้นางจึงวางแผนใหม่อีกครั้งโดยเข้าไปที่ห้องลับของปราสาทและผสมยาพิษขึ้นมาด้วยตนเองและใช้แอปเปิลชุบลงไปในยาพิษนะแอปเปิลมาแล้วนะและปลอมตัวเป็นสาวชาวไร่ไม่ได้ปลอมตัวเป็นหญิงแก่หน้าตาอัปลักษณ์เหมือนในการ์ตูนนะครับ เมื่อราชินีมาถึงก็ตะโกนเข้าไปในบ้านอีกเช่นเคย ว้าแอปเปิลจ้าแอปเปิลไหมจ้าแอปเปิลสดๆไม้ใหม่มาเสิร์ฟจ้าสโนไวท์จึงตอบกลับไปว่าข้าอยากกินแต่ข้าเปิดประตูไม่ได้นี่เป็นคำสั่งของคนแคระจ้า ราชินีจึงหามุกใหม่โถช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะจ๊ะงั้นลูกนี้ข้าให้ฟรีเจ้าไม่ต้องซื้อรับไปสิสโนไวท์ตอบกลับไปว่าข้ากินไม่ได้ข้ารับของจากคนแปลกหน้าไว้ไม่ได้จริงๆครั้งนี้ราชินีวางแผนมาดีแบบสามร้อยหกสิบองศาโดยที่แอปเปิลลูกนี้จะมีลักษณะพิเศษคือ ครึ่งหนึ่งเป็นสีแดงอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวแล้วก็จะเคลือบยาพิษไว้เฉพาะด้านที่เป็นสีแดงซึ่งได้คิดไตร่ตรองมาดีแล้วพอถ้าไม่เตรียมด้านละสีมีหวังกินอีกทีก็กลายเป็นตุยคู่ไปเลยไปชิงความงามต่อในนรกจากนั้นแม่มดก็โชว์กินแอปเปิลให้สโนไวท์ดูเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะเรามากัดกันคนละฝั่งข้ากินฝั่งสีขาวส่วนเจ้ากินฝั่งสีแดงว่าแล้วราชินีก็กัดแอปเปิลฝั่งสีขาวและกินเข้าไปแต่ก็ไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นทำให้สโนไวท์ตายใจแล้วคิดว่าสาวชาวไร่กัดให้ดูขนาดนี้แล้วมันจะต้องเป็นแอปเปิลที่ไม่มีอันตรายใดๆแน่นอนสโนไวท์จึงรับแอปเปิลมาจากราชินีและกัดเข้าไปทำให้แอปเปิลอาบยาพิษเข้าสู่ปากของสโนไวท์สโนไวท์จึงล้มลงสิ้นใจต่อหน้าราชินีทันที ราชินีเห็นสโนไวท์ล้มลงก็ดีใจมาก และรีบกลับที่ปราสาทแน่สรุปอีนี่ก็รีบเกินนะครับ ตั้งใจมาฆ่ารอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ว เห็นเขานอนล้มตึงก็มั่นใจว่าตายทันทีนะครับ เนี่ยหละหลวมพอๆกับอีที่นอนแอปเปิลติดคอพงาบพงาบอยู่ด้านล่างนั่นแหละครับ เป็นผมนะ ผมจะเอาค้อนปอนล่อให้จบๆเน้นๆเลยอีกทีหนึ่ง แต่เมื่อถึงปราสาท ราชินีก็ถามกระจกวิเศษอีกเช่นเคย กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี และครั้งนี้กระจกก็ตอบกลับไปว่าพระนางนี่แหละ ราชินีของข้า ท่านคือผู้ที่งามเลิศที่สุดในปัตตภีนี้ อืม mission success เมื่อคนแคระกลับมาถึงบ้าน ก็พบสโนไวท์นอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น เหล่าคนแคระจึงช่วยกันสำรวจที่ตัวสโนไวท์ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แต่วันนี้ดูสงบเสงี่ยมกว่าทุกครั้ง สงสัยจะตายจริงๆ และพอมั่นใจว่าสโนไวท์ตุยเย่มาลูเก้แล้ว ก็พากันร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก จากนั้นในตอนแรกคนแคระเหล่านี้ตั้งใจจะฝังสโนไวท์แต่ว่าร่างของสโนไวท์ดูสวยงามเกินไป คนแคระจึงทำใจไม่ได้ จึงช่วยกันต่อโลงศพแก้วขึ้นมาเหมือนเรื่องสุสานคนเป็นเลยครับ แล้วนำร่างของสโนไวท์ใส่ลงโลงไป และทำป้ายทองสลักเป็นชื่อสโนไวท์แล้วเอาไปวางไว้กลางป่า แล้วก็ผลัดเวรยามกันเฝ้าศพของสโนไวท์จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ก็มีเจ้าชายองค์หนึ่งผ่านมาแถวนี้ แล้วก็พบโลงของสโนไวท์เข้า และสะดุดตากับใบหน้าอันงดงามของสโนไวท์ที่ไม่เหมือนคนตาย เพียงแต่เหมือนคนที่หลับไปเท่านั้น ด้วยความสวยประจักษ์เป็นทุนเดิมทำให้เจ้าชายตกหลุมรักเมื่อแต่แรกเห็น และขอซื้อโลงศพพร้อมกับศพสโนไวท์จากคนแคระซึ่งในตอนแรกคนแคระทั้งเจ็ดไม่ยอมขาย แต่ด้วยความที่ยอมแพ้ในความรักแท้ของเจ้าชายที่เซ็นเช็คให้มาหลายล้านบาท คนแคระจึงยอมใจอ่อน และอนุญาตให้เจ้าชายนำศพสโนไวท์กลับเมืองไป ระหว่างที่คนงานกำลังแบกศพของสโนไวท์ขึ้นมาทำให้กระทบกระเทือนทำให้แอปเปิลที่ติดอยู่ที่คอสโนไวท์หลุดออกมา และสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้นมาเฉยเลยครับทำให้เจ้าชายดีใจมาก และขอสโนไวท์แต่งงาน ก็ Amazing อยู่นะครับ เจอกันไม่ถึงครึ่งวันในสภาพศพก็หลงรักเลยขอซื้อและแบกกลับมา พอรู้ว่าไม่ตายก็ขอแต่งเลย สุดจริงๆครับ สุดมาก เมื่อกลับไปถึงเมืองของเจ้าชายก็เตรียมจัดงานแต่งขึ้น แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นี้ สโนไวท์ที่โดนราชินีหลอกฆ่าถึงสามครั้ง จึงคิดที่จะเอาคืนราชินีบ้าง เพราะความแค้นที่ว่าแย่งบัลลังก์ต่างทอง แล้วก็คิดจะมาฆ่ากูอีก และตอนนี้สโนไวท์นางก็ไม่ใช่เด็กหญิงที่สิ้นไร้ไม้ต่อที่ไปขออาศัยอยู่กับคนแคระแล้ว มีทั้งผัวที่เป็นราชา แล้วก็มีอำนาจอยู่ในมือจะอยู่เฉยเพื่ออะไร แถมพระสวามีก็ support ผู้หญิงคนนี้อย่างดีดีด้วย ทั้งสองจึงส่งบัตรเชิญงานแต่งไปให้ราชินี เมื่อราชินีได้รับก็สงสัยว่าเป็นใคร ไม่ได้รู้จักมักจีกัน จะมาเชิญนางไปทำอะไร ทำให้ราชินีไม่ได้สนใจในตอนแรก จนกระทั่ง ราชินีได้กลับไปเช็คเรตติ้งตัวเองกับกระจกวิเศษอีกครั้ง กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี แต่กระจกวิเศษกลับตอบราชินีกลับมาว่าท่านราชินีของข้าท่านก็ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมแต่เจ้าสาวคนใหม่ที่กำลังจะแต่งงานนั้นสวยกว่าท่านหลายเท่าทำให้ราชินีโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งความงามหลังจากที่ครองตำแหน่งได้ไม่กี่วันก็สั่นคลอนอีกแล้วและเกิดความสงสัยว่าเจ้าสาวคนใหม่ที่สวยกว่านางเป็นใครจึงอยากจะไปเห็นกับตาเนื้อและเปลี่ยนใจจะไปร่วมงานแต่งตามบัตรเชิญเมื่อถึงวันงานราชินีไปถึงก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเจ้าสาวคนนั้นก็คือสโนไวท์และในตอนนี้นิทานกริมแต่ละเล่มก็เล่าออกมาไม่เหมือนกันเลยครับบางเล่มบอกว่าราชินีถูกสโนไวท์และเจ้าชายลงโทษโดยการที่ให้ใส่รองเท้าเหล็กที่เผาไฟจนร้อนและเต้นรำอยู่ในงานเลี้ยงของสโนไวท์จนขาดใจตายแต่บางเล่มก็บอกว่าสโนไวท์สั่งให้กองทัพทหารของพระสวามีบุกตีเมืองของราชินีจากนั้นสโนไวท์ก็สั่งให้จับราชินีเผาทั้งเป็นโดยอ้างว่าราชินีเป็นแม่มดมีคาถามีอาคมและเล่นเวทมนต์จุดจบก็คือตุยเย่ทั้งหมดครับและนี่ก็คือสโนไวท์เวอร์ชั่นนิทานกริมที่สโนไวท์นั้นไม่ได้ใสซื่อบริสุทธิ์เหมือนที่เรารู้จักแต่เค้าโครงเรื่องก็คล้ายๆกับที่เราชมกันในภาพยนตร์นั่นแหละครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่มีข้อมูลอื่นที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ